สวัสดีพี่น้องหมดสุขุสุขคนเด้อบัดนี้มาเจ๊กะสิมาเฮ็ด ก้อยหอยเด้อพี่น้องหอยกะที่เก็บมานั่นแหละพี่น้อง ที่เก็บมาล่ะก็ต้ม ต้มสุกแล้วก็สิพากันมาจีดเอาแต่หัวมันเด้อพี่น้อง มาเบิ่งวิธีก้อยกับแม่จีดเด้อจ้า เอาตามันออกพร้อมเด้ออันนี้คือตาหอย
ตำเนาะแม่เนาะจิ้มออกมาแล้วเนาะตำใส่กระปุ้น คิดอยาก
กองตาหอย เอาตามันออกพร้อมจิ้มพร้อม หอยเชอรี่ เก็บเอาอยู่ทงนา สำกินพอได้กินอยู่พี่น้องแต่เก่าเฮ็ดเต็กเขาเจ้าเก็บละขาย
จิ้มขายเนาะแม่
ซุปเปอร์ เขาข่าน้ำไหนได้ ข่าน้ำเขาเอายาอัน กากปากนกนกห่านห่าน เอาผู้ลังคนผู้มีเงินนะพี่น้อง ผู้ได้มีเงินแน่ละเฮ็ดน้ำหายนานแล้วก็ซื้อยามาขาน้ำ หากบ่ดับดอกพี่น้องทำสิขาขาคูปี้ หลาย
ข่าก็สั่นเดียวก็บ่ขาดนะแม่เนาะ
ทั่วหมดบ้านเมืองมหาไชนี่สาวหอยอันนี้นะมีหมดทุกบ่อน
แห้งหลาย
บ่อนน้อยบ่อนใหญ่ แล้วก็จิ้มเด้อพี่น้องจิ้มแล้วก็ล่างเตรียมก้อยสิก้อยหอย
อืมจ่อยเลยจ้ะ
ต้มมานะ ต้มปลาแดกเมี่ยง ต้มปลาแดกนะ เอาปลาแดกมาต้มเมี่ยง
ตัวแบบนี้แม่เอาตัวอยู่ค่ะ
หอยน่ะคันอามาเก็บมาแล้วพักกระต้มโลดฮะ จี้เมี่ยนเลยแล้วมันบ่จ่อยคันมาค้างเมี่ยนแล้วมันอยากจ่อยค้างให้มันคายขี้ บ่ต้องให้มันคายหรอกข้างล่างเอา หอยน่ะ
ลุ้นบริษัทจีนอืมต่ำ
กองเมียนพี่น้องเอ้ย ซอยกัน
ใส่นั่นแม่ต่ำใส่กระปุ้น
แล้วก็ แบบนี้เนาะ
แบบนี้ป้าตัวทายกี่ต้นหอย
แซ่บได้ หัวอ่อนอ่อน อ่อนดูพี่น้อง หอยกินกกเข่า
ตัวน้อยน้อยๆนี่หมูแม่แห้งบี
ปีนะคอย เฮ็ดนานนะคุณว่า เที่ยวเทแซมแต่เข่าบ่แซมเด้อ
หอยเลย
ดำใส่กัดดำใส่กัด หอยอันนี้ละ สองสามปีมานี่สี่ห้าปีมานี่ลายจากมันมาแต่แต่เก่ากะบ่มีเด้อพี่น้อง ไม่มีระยะสี่ห้าปีผ่านมานี่แหละ
น้ำท่วมมันมา
มาน้ำน้ำ น้ำท่วม
น้ำท่วมมันมานำนี่แม่เอ้ย
มาน้ำน้ำเลยพี่น้องหอย ตะกี้ได้ยินข่าวว่าแต่อยู่เมืองไทย เดี๋ยวนี้อยู่เมืองลาวหลายเลยพี่น้องหอยเชอรี่นี่แหละ หอยกัดกกเขา เสร็จแล้วเด้อพี่น้องหอย จิ้มแล้วแล้วมันเฮาก็มาล้างมาล้างมาล้างล้างละลายน้ำ ล้างจนมันขาวจ้วงเลยพี่น้อง เพราะว่าเฮาเฮาก็มาคั้น คั้นล้างเลย
ล้างใส่น้ำเกลือพร้อมแม่เอ้ย
ล้างแล้วล้างอีกต้มก็ใส่เกลือแล้วว่าต้ม
ใส่แล้วใส่น้อยเดียว
จนนั้นยังขุ่นอยู่นี่เดี๋ยวนี้ เราต้องล้างจนน้ำมันใส
มุนหมดหอยจุบ
ล้างจนน้ำมันใสพุ่นน่ะ ล้างแล้วล้างอีก เราจะเอาเสียมาก้อยพี่น้องเอ้ย
โอ้ต่ำเนาะแม่เนาะ แม่สิก้อยเบิดแล้วบ่
ก้อยมันนี่แหละ
มันตอนแรกแม่จะไปหาเก็บเอาใหม่
มันมีเนี่ย อยากได้ไปเก็บเอาใหม่อีก ยังมีอยู่ เป็นล่าง ล้างหลายๆนะ เพราะว่าเฮาไอ้เฮามันไม่ได้แช่เด้มันเพิ่นได้คายขี้ต้ม เราต้องล้างสะอาดสะอาดเด้อพี่น้อง ล้างหลายๆล้างหลายๆน้ำเลย ใส่น้ำนี่ ขาวจั๊วะ เทลงปองเลย สะอาดแล้วบัดนี้ บัวดำเลยพี่น้องขาวเลย ขาวงามเลยจ้า หุกคือหุก ทูนี่เลยพี่น้อง มันกันในหัวมันก็สะอาดเลย ขาวเลยพี่น้อง แล้วก็ใส่กระถุงเนี่ย มาทำการก้อยด้วยจ้าปานี้ด้วยจ้า ด้วยพี่น้องอันนี้คือมะกอกสุกแล้ว
มาคั้นนะแม่เนาะ
คั่นใส่หอย มันก็ล้างสะอาดเลยเด้อจ้า ก้อยใส่มะกอกนั่นเลยพี่น้อง สิบ่ใส่มะนาวเด้อ สูตรบ้านนอก แล้วก็ก้อยเป็นหัวหัวเลยสิบ่ซอยเลยนะพี่น้อง กี่สิเฮ็ดเป็นหัวแบบนี้เลย คั่นใส่ให้มันหอมมันนัวมะกอก ครับ คั่นใส่มะกอกเด้อพี่น้อง กะหั่นคือกันมันก็สมๆฝาดๆเด้อพี่น้อง
แซ่บจังน่ะ
เฮาก็มาเอาออกนี่มะกอกเอาออกเด้อพี่น้อง เอาออกเอาก็มากระเตรียมเลยบัดนี้เฮาก็มาปรุงเด้อพี่น้อง เฮาปะเตะตอกปลาแดกใส่ปลาแดกนี่แม่จี้ต้มใส่กะปิเรียบร้อยเด้อจ้า
แซ่บแซ่บพี่น้องเอ้ยปลาแดกอีแม่
ต้มแล้วเรียบร้อย
กินกับตำกระปุ้นเนาะแม่เนาะ
ประมาณนี้ เราก็มาปรุงเป็นนัวเด้อพี่น้อง
เพราะว่าแมงวันเนาะแม่
ใส่เป็นนัวมันหอมปลาแดกปลาแดกแม่จี้ต้ม
ข้าวคั่ว
ข้าวคั่วด้วยพี่น้อง
ข้าวคั่วหลายๆพี่น้องเลย เผ็ดพอ
กับมะพริกผงใส่หลายๆเลย แล้วก็มะขลุ่นเลยพี่น้อง ก้อยเป็นหัวเลย ก้อยหัวหอยเลยพี่น้องเมื่อกี้สิมาแถม
ไข่มดแดง
ไข่มดแดงไข่มดแดงเด้อพี่น้อง ไข่มดแดงเอามาเมื่อนั้นแหละแบ่งเนี่ย
กินบ่หมดเนาะแม่เนาะ
นั่นแหละ ก้อย มาใส่หอมเด้อพี่น้อง หอมลงเลยก้อย ก้อยหัวหอยใส่ไข่หมดแซ่บๆเด้อ มากินน้ำกันพี่น้อง อืม ก้อยเป็นหัวหัวเลยบ่ต้องซอยให้มันน้อยตักกินเป็นหัวหัวเลยเด้อจ้า เป็นอันเสร็จเตรียมกินเตรียมเสิร์ฟบัด พร้อมเสิร์ฟพร้อมกินเด้อพี่น้อง ผักเฮาก็เก็บมาเรียบร้อยมีครบหมดเลย แล้ว สบายดีพี่น้องหมดสุขุสุขคนมามามาจ้ากินข้าวเด้อพี่น้อง
สวัสดีพี่น้อง
เอาลูกไม่ปั้น มีของหวานนำเด้ออันนี้มะฮุงมะฮุงซุปเอามาแต่ บ้านอันปูเป้ จะทาเรือพอเฒ่าเพิ่นไปเอาเมื่อวานนี่มาแล้วเด้อพี่น้อง พ่อแอ อันนี้ก็ลาบหมูเหลือเมื่อคืนนี่พี่น้องอันนี้ก้อยห้อยพี่น้องก้อยเป็นหัวหัวเลยบักแซ่บๆมามามากินนำกัน สูตรก้อยห้อยเมื่อกี้โง่นี่เลยงดเป็นหัวแล้ว อันนี้เดิมผักกระโดนนะพี่น้อง อืม อืม ผัด แซ่บจ้า มีไข่มดแดงนำเดือใส่ละ ผักโบราณ ไข่มดแดงน้อยหนึ่ง แดงเหลือหมดนั่น หลายมือเป็นใหญ่อีกพี่น้อง ลูกโดด ว่างอยู่เนี่ย อันนี้ใบบัวบกเลยพี่น้องผักหนอก กินข้าวแล้วบ่พวกเจ้านั่งอันนี้ มามากินข้าว โอ้ย ก็บอกกินเลยมั้ง ยอดอ่อน ยอดอ่อนผักกระโดน ที่จะผสม ข้าวหมอสม ไม่ใส่เนี่ย หัวหอยแกเอาเป็นหัวหัวเลยบ่ต้องซอย กินแบบนี้เนี่ย ครับ มาเลยจ้า คำใหญ่ๆเนี่ยครับ เล็กน้อยมันก็ม่วนนะพี่น้อง กัดขนาด กัดบาเดียเพชร ไปพักนอก แก่ซ้ำใน พี่น้องเอาเพิ่ม เป็นพวงเป็นพันคน คลิปนี้ก็ลาไปก่อนนะจ้าฝากติดตามคลิปหน้าขอบใจทุกไลค์ทุกคอมเมนต์นะจ้าสบายดีบ๊ายบายกินข้าวแรกแล้วกินของหวาน